สวัสดีครับมาแบบเดียวมาสิบห้าทีฮลัลโหลมีใครดูไหมคือจะมีคนดูหนูไหมเพราะว่าทพกคนน่าจะไปเข้าดาวกันอยู่ใช่ <c oughs> จะมีคนดูไหมวัสดีครับวัสดีไปเขาดาวที่ไหนกันบ้างวันนี้เป็นไงบ้างคะอันนี้จะเป็น ไลฟ์สุดท้ายของปีนี้แล้วใช่ยัสวัสดีฮะเป็นไงกันบ้างวันนี้หนูไปเต้นในบอ่อบอลด้วยทุกคนคือแบบสนุกมากไปเลยแบบไม่เคยทำมาก่อนเด็กๆมีหมูดิงด้วยอุ้ยเห็นหน้าไหมหมูดิงตูดหมูดิงวันนี้ฮร เขาดาวที่นี่ที่ไหนหนูเขาดาวหนูจะไปนอนเขาดาวหนูยหนอยากอะไรบุลฮัลโหลครับยูยูบอลเป็นไงบ้างก็คือฟินมากเพราะว่าตอนแสดงเสร็จหนูลงไปเล่นข้างล่างก็คือฟินมากแล้วห,หนูก็เผือปาบอลโดนหน้าแอล โดนโง่แล้วแอลก็งอนหนูไปแล้วแล้วหน่ก็บอกว่างอนนะขอโทษไม่ได้ตั้งใจขอโทษเจ็บตรงไหนหรือเปล่าแต่ว่าก็หายเลยไม่ได้งอน,นจริงจังใช่คือแบบว่าแฟนคลับเยอะมากเลยดีใจมากที่เราคนมาดูแบบว่าเห็นยืนกันไปถึงชั้นบนเลยแล้วก็มีแฟนคลับตัวจิว๋ว ด้วยในบอ่อบอนทั้งทั้งตัวจิ๋วจริงและตัวจิ๋วปลอม <c oughs> จริงๆเมื่อเช้าหนูไปหาหมอมาด้วยค่ะหนูไปหนูไป follow up มาแล้วก็หมอบอกว่าหนูบอกหมอว่าหนูไม่เป็นไรแล้วอาการดีขึ้นแล้วก็คือปีหน้าหนูจะกลับมาซนได้ต่อ <c oughs> จริงๆตอนนี้คือที่บ้านหนูมาเขาเดากัน สักที่หนึ่งเป็นความลับแต่ว่าคือคนมันเยอะมากหนูก็เลยบอกว่าบอกเพราะว่าหนูขอน,นั่งไลฟ์ในรถคือแบบคนเยอะมากแต่ว่าหนูว่าน่าจะเป็นไอเดียของน้องมากกว่าที่อยากดูคอนเสิร์ตแต่ว่าหนูแบบคนเยอะอะทุกคน,นก็คือมานนั่งไลฟ์อยู่ในรถนะนั่นแหละก็คือก็คือขอบคุณทุกคนที่อยู่กับหนูมา ตลอดปี2024แล้วก็เข้าคุณที่แบบว่าสำหรับใครบางคนที่อยู่มาตั้งแต่2023ที่หนูเดบิวตเลยใช่ไหมขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็ปีหน้าก็2025เลยแล้วก็อยู่ด้วยกันกับหนูไปนานๆเลยนะหนูแบบว่าอยากดูกับทุกคนไปนานๆม,มากๆแล้วก็ ไม่รู้สิรู้สึกว่าพอมีคูคนอยู่ด้วยแล้วมันสบายใจวันนี้ไม่หมูเด้งด้วยใช่คนเยอะมากเลยยังอยู่งานหรอไม่ได้อยู่แล้วครับหนูมาเขาเด้าแถวบ้านแต่ว่าหนูไม่อยากหนูไม่อย,อยากล้งเจอโรราคนเยอะอะเลยหนูก็ขอบคุณมากๆที่วับหนูจริงๆนะแบบว่า หนูก็ไม่รู้ว่าถ้าแบบว่าไม่มีทุกคนหนูจะเต้นให้ใครดูใช่ไหมขอบคุณมากๆเลยทุกคนเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ามากมากให้หนูเลยจริงๆมันมีตอนหนึ่งหนูน้ำตาจะไหลเลยตอนไฮทัชเนี่ยแหละมีแฟนคลับไปมาบอกหนูว่า แบบว่าถ้าเหนื่อยหรือว่าถ้ารู้สึกไม่ดีก็มีกำลังใจก้อนตัวๆมาให้หนูเลยนะหนูก็แบบว่าขอบคุณจากหัวใจยงจริงๆจ,จะร้องไห้เลยแต่ว่าฮึบไว้ก่อนหนูว่าช่วงที่หนูป่วยอะไรขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ปีหน้าก็สู้ไปด้วยกันนะ และไม่ว่าจะเจอกับเรื่องอะไรก็ตามเข้าใจไหมไม่ได้จะมาดึงซึ้งอะไรหรอกนะแค่จะมาขอบคุณที่น่ารักกับหนูมาเลยตลอดเลยนะวันนี้หนูแบบว่าสนุกมากเลยเพราะว่ามีเด็กน้อยมาดูด้วยรู้สึกว่ารู้สึกว่าเราได้เล่นกับเพื่อนไว้เดียวกัน วันนี้หนูไปหาหมอแล้วคุณหมอก็ถามว่าปีใหม่ไม่ปีเที่ยวไหนหรอคะนี่หนูเอามาหมูดิงมาอวดนี่น่ารักไหมหมูดิงปีใหม่ไม่ปีเที่ยวไหนหรอคะหนูก็เลยบอกว่าคือจริงๆในหัวหนูคิดว่าอ้าวก็มอนัดนี่นะหนูก็เลยบอกว่าอ๋อหนูมีโชว์มีแสดงสิ้นปีค่ะเขาวดาวเออบทคอ โอ้ปวดคอแล้วเอนแรเขาก็ทำหนูว่าโชว์แบบว่าแสดงโชว์แบบอะไรงนี้หรอนหนูก็เลยไม่รู้ว่าจะตอบอะไรหนูก็เลยบอกว่าอ๋อหนูเป็นเบนใครค่ะคนหมอรู้จักไหมแล้วหมอก็บอกว่ารู้จักพี่ชือ่อคือหนูอะคือหนูอะตอนแรกก็ไม่ได้จะบอกเลยว่าหนูก็ ไม่รู้ถ้าหนูบอกว่าหนูทํางานเขาก็น่าจะงงเพราะว่าหนูเพิ่งอายุยี่สิบเอ็เขาก็จะงงว่าหนูทํางานอะไรเป็นเด็กทํางานขนาดนี้เลยหรออะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกให้เขาฟังแล้วคุณหมอน่ารักมากเลยเพราะว่าคุณหมออะแบบหนูว่าคุณหมอเขาควรเป็นหมอเด็กนะคือเขาเป็นหมอผู้หญิงแล้วเขาแบบน่ารักมากคิดว่าแบบหนูเป็นเด็ก คือเขาไม่ได้คิดว่าหนูเป็นเด็กแต่ว่าแบบว่าหนูเรียกตัวเองว่าหนูแล้วก็แบบหนูแบบคือตอนที่หนูไปหาตอนแรกคือหนูรู้สึกว่าหนูอ่ะแบบว่าหนูก็เล่าให้เขาฟังเหมือนแบบว่าหนูเป็นเด็กคนหนึ่งตอนพี่พยาบาลเจาะนัมเกลหนูก็ร้องไห้แต่หนูไม่รู้ว่าพี่พยาบาลบอกหมอหรือเปล่านั่นแหละหนูก็เลยเขาก็เลยเหมือนหมอเด็กมากสำหรับหนูหนูก็เลยรู้สึกว่าคุณหมอเขาใจดีมากเขาค่อนเป็นหมอเด็ก นั่นแหละแต่ว่าเขาก็น่าจะเป็นหมออายุรกรรมนะหนูเดาอืก็มาบอกผู้ปกครองทุกคนครับว่าหนูดีขึ้นแล้วไม่ต้องห่วงวันนี้หนูไปซุนมาในบอ่อบอลด้วยหนูอุ้มแม่หนูหนูจับพี่เชือแล้วก็พี่เชือตอนแรกจะไม่ยอมเล่นแล้วหนูก็เลยกอดพี่เชือหนูก็มาเล่นด้วยกันนั่นแหละจริงๆ จริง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 วันนี้จะพูดว่าอะไรนะอ๋อวันนี้หนูเขาดาวไปแล้วเพราะว่าวันนี้หนูไปเขาดาวโลกใต้มหาสมุทรโลกใต้บาดาลมาเวลามันเดินเร็วกว่าปกติค่ะก็คือมันเป็นทีมของงานเนี่ยแหละแล้วมันเป็นงานแบบสําหรับน้องๆเด็กๆไงเขาก็เลยเขาดาวไปตั้งแต่หกโมง เขาดาวมตั้งแต่หกโมงเย็นถือว่าเป็นทําให้หนูไม่ต้องนอนดึกหนูก็ไม่ต้องนอนดึกเหมือนกันก็คือหนูเขาดาวไปแล้วแต่ว่าหนูเขาดาวในโลกใต้บาดาลหนูไม่ได้เขาดาวในชีวิตจริงคือหนูไม่ชอบคนเยอะเลยอะหนูไม่เคยมีแพนในหัวเลยว่าหนูอยากไปเล่นสงการหรือว่าแบบไปเขาดาวที่ไหนเพราะว่าคนมันเยอะมากมากมากสวัสดีพี่ใหม่ค่ะสวันดีพี่ใหม่เหมือนกันนะคือแบบหนูไม่เคยมีแพนเลยว่าหนูจะเขาดาว ในที่ที่คนเยอะอะคือแบบโอ้ยหนูปวดคอหนูว่าหนูต้องทำอะไรผิดสักอย่างนั่นแหละหนูก็เลยแบบคือหนูอะก็อยากดูผู้ดูอะไรอย่างงี้แต่ว่าหนูแบบรู้สึกว่าคนมันต้องเยอะมากแน่เลยอเวลาใต้ทะเลไม่เท่ากับโลกใช่เราแบบเขาเราไปกอดเราเป็นเจ้าหญิงนางเงือกคือน้องเรียกหนูว่าแอเรียลหนูแอบ,บงงื่อหนูมัน มันไม่ใช่ชื่อที่น้องจะจำได้อะหนูดูแลถ้าเราต้องแบบเราต้องตั้งชื่อถ้าสมมติว่าเราตั้งสเตจนี้เราต้องตั้งชื่อให้ติดหูเด็กน้อยอนูจะชื่อว่าน้องปานิโมไร่ <c ười> <c ười> ตัวมหมอนะป่าวจริงด้วยคนอยอไม่เท่าไหร่ไม่ชอบโรตีคือหนูอะไม่ชอบการที่เราต้องไปเดินเบียดกับคนอื่น ไม่รู้ทำไมแต่ว่าหนูแบบหนูไม่ชอบอะคือแบบว่าคอนเสิร์ตอะคือหนูไปคอนเสิร์ตบ่อยใช่ไหมแต่ว่าหนูไม่ค่อยไปคอนเสิร์ตแบบว่าคอนเสิร์ตที่เป็นแบบงานดนตรีหรือว่างานที่แบบเทศกาลดนตรีอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูจะเก็บังค์ไปแต่คอนเสิร์ตศิลปินที่หนูชอบที่เขาแบบนานๆจะมาทีใช่ไหมคะหนูก็เลยจะยอมทนคนเยอะไปนิดน,นึงก็ไปแต่ว่าแบบถ้าปกติแบบว่า เอ้ยวันนี้ที่นี้มีงานไปไหมหนูก็จะไม่เอาคนเยอะอืมหนูชอบแบบดูไฟดูแบบแสงสีอะไรตอนกลางคืนนะแต่ว่าถอนั่งดูอยู่ในรถแล้วขับรถผ่านเฉยเฉยอืมข่าวนะบ้านคนเดียวหนูคิดถึงตอนที่ แบบปกติปีใหม่หนูจะไปโฮลาชเป็นบ้านของญาติที่แบบว่าเขามีบ้านที่อยู่บนภูเขาอะ่ะแล้วหนูก็ชอบไปอากาศหนาวๆแบบหนาวมากแบบสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไปไปไปิ้งมาชเมลโลไปกินมนูกระทะอืมคือมันสนุกมาก ก็ว่าช่วงน,นี้มีวันนี้เออปีนี้ไม่ได้ไปเพราะว่าแม่บอกว่าคุณยายคุณยายไม่ชอบายคุณยายเดินทางไม่ไหวก็เลยไม่ได้ไปก็เลยอยู่ตรงที่ใช่แล้วแบบตรงนั้นมันก็เห็นผูด,ด้วยแบบว่าเวลาใน,นเมืองจุดทูอ่ะมันก็มองเห็นเพราะว่ามันอยู่สูง ใช่บรรยากาศดีมากๆเลยแล้วหนูก็ไปกับญาติคือหนูเป็นแกงที่โตที่สุดในลูกพี่ลูกน้องหนูก็ไม่โตหรอกคือมีพี่ชายสองคนที่โตกว่าหนูแต่ว่าพี่ชายเขาไม่ไม่ไม,ไม่เขาโตเกินไปแล้วเขาโตแบบเรียนจบแล้วแต่ว่ามันยังมีแกงที่แบบเรียนอยู่ก็จะหนูก็จะเป็นหัวโจกเพราะว่าหนูโตหนูโตที่ชุดแล้วหนูก็จะเล่นคือหนูมีคลิป หนูไปดูในโทรศัพท์แม่เครื่องเก่าใช่ไหมคือแบบนี้หนูกับน้องๆแบบญาติหนูเต้นคุกกี้เสียงไทยด้วยคือหนูสอนน้องเต้นแล้วแบบตอนนั้นหนูน่าจะอยู่ประมาณม2ม3ได้อะคือเด็กมากมากๆแล้วแบบเต้นอยู่ที่บ้านนี้หละคะ่ะที่แบบใส่แบบใส่โคแบบดอะใส่ไม่ใช่โคดใส่ใสเสื้อกันหนาวอะที่แบบ เสื้อกันหนาวที่มันเป็นแบบผ้าหนาๆนนแล้วก็เต้นคือหนูดูคลิปแล้วหนูตลกมากคือไม่คิดว่าเด็กคนนั้นจะมาเป็นบียในเคช่เป็นพี่ใหญ่แล้วก็สอนน้องเต้นเต้นเราเต้นผิดอะตลกมากคุกกี้เซียไทยคือเต้นค่อมจังหวะไปหมดนั่นแหละอืมก็แบบผิดถึงมากตอนนี้ก็คือโตกันหมดแล้วอะหนูแบบอยู่ปีสาม น้องแบบเพิ่นปีหนึ่งก็แบบมีปีสองแบบอยู่แบบโตกันหมดแล้วตอนนั้นยังมาเป็นเด็กตัวจิ๋วๆอยู่เลยอืมทำไมทำไมพูดตัวเลยรฮะกลับไปสอนใหม่แหละใช่ฮอรเราเราเซียนแหละนั่นแหละทุกคน,น,นก็คือนั่นก็คือแบบปีใหม่ของหนูในปกติ ทุกๆวันไม่ใช่ทุกวันทุกๆปีแต่ว่าปีนี้ก็ไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรไว้ปีหน้าฉัองคือทุกคนรำคาญหนูไหมคือหนูยังรำคาญเตียงเลยที่หนูแบบจัดหน้ามาไม่เลิกสักทีนั่นแหละก็คืออุยอ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นแหละ ็คือจหน้ามาไม่ลสกทีคือมันตลกมากคือแบบว่าจะเราให้ฟังตอนไฮทั์อันนี้คือไม่เกี่ยวนะแต่ว่าคือแฟนคลับอะถามว่าเป้าหมายปีหน้าคืออะไรใช่ไหมคือหนูก็ลืมไปเลยว่าแบบในหัวคือแต่ว่าเอ้ยสมัสมืบไหมอะไรนี่จีอีเหรอแต่ว่าคือตอนนั้นมันตลกอะหนูนะคะพี่เขาฟาหนูอะไรพูดไปว่ารองกับตันอะไร อย่างเงี้ยแล้วแบบเราแบบว่าแฟนคลับหนูก็เดินไปบอกพี่เขาฟังทันทีอ่ะแล้วคือแบบตลกมากแต่ว่าตอนนี้พี่เขาฟังเป็นลูกหนูแล้วหนูแบบเป็นแม่พี่ฟางดังนั้นใครที่เป็นแม่หนูก็ต้องเป็นยายพี่ฟางด้วยหรือว่าถ้าใครที่เป็นลูกหนูก็ต้องเป็นพี่น้องเป็นน้องสาวพี่ฟางคือแบบตลกอะ่ะคือท้าทายอํานาจมากเออคือท้าทายอำนาจมาก ก็ไม่รู้อะเมนิเฟสไปตลกอะนั่นะแหละไม่อะไรแล้วก็ตอบแบบปนๆนั่นนะแหละคะ่ะทุกคนก็จริงๆเป้าหมายปีหน้าของหนูก็คือหนูอยากเห็นหนะ้าทุกคนไปเรื่อยๆนะจริงๆคือมันดูแบบมันดูมันดูแบบว่าธรรมดาใช่ไหมมันดูเบสิกมากแต่หนูนรู้สึกว่า แบบถ้าหนูได้เห็นนะทุกคนไปเรื่อยๆมันก็คงจะดีแล้วก็แบบว่ามันก็ยังทําให้หนูอยู่ว่าเราก็ยังได้กันใช่ไหมคะหรือว่าทุกคนก็จะไปหาเพื่อพาเพื่อนมาใหม่ก็ได้แล้วก็ทำให้ครอบครัวเราใหญ่ขึ้นก็ได้แบบนี้ก็ย่อมได้อืมก็คือนี่คือเป้าหมายในปีหน้าของหนูหนูอยาก เยียวพนตลอดไปแล้วก็อยากทำให้ครอบครของเราใหญ่ขึ้นด้วยนี่นะครับมีหมูเด้งด้วยยวูหมูเด้งก็เที่ยงเอ้ย5้ทาทุ่มยี่สิบแลก็คือนั่นแหละหนูจะให้กหนูจะไม่น่นได้จะได้ขาดาวเขาไลรเมื่อหนูไม่รู้ว่า น้องหนูจะดูคอนเสิร์ตถึงกี่โมงแต่ว่านั่นแหละค่ะเอาเป็นว่าก็ประมาณนี้นะจ๊ะใช่เป้าหมายปีหน้าเขาเป็นไปอีก144ปีได้เลยคือแล้วให้ฟังคือปีหน้ามันเป็นปีปีมะเส็งใช่ไหมปีงูก็มีหลายคนที่อาจจะครบรอบครบรอบอีกวนมาอีกหนึ่งรอบแล้วแต่ว่าของหนูยังไม่ครบสองรอบ รอบกว่าถ้าสองรอบต้องอายุยี่สิบสี่ใช่หนูก็เลยบอกว่างานขอให้ทุกคนอยู่กับหนูไปอีกสิบสองรอบก็คืออีก144หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปีเราต้องอยู่ด้วยกันไปนะครับทุกคนต้องสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยแล้วก็อยู่กับหนูไปเรื่อยๆเลยโอเคไหมนั่นแหละให้เจอกันบ่อยๆเลยเข้าใจไหมทุกคนต้องแข็งแรงกว่าหนู <laughs> นะคะ ไว้เจอกันปีหนะ้าหนูอยากให้ทุกคนได้ไปใช้เวลากับครอบครัวไปขาวดาวกับครอบครัวหรือว่าไปดูซีรีส์ที่ชอบข้ามปีฟังเพลงที่ชอบข้ามปีก็ได้โอเคไหมหนูจะให้ทุกคนได้ไปทำภารกิจที่ทุกคนคิดไว้ว่าจะทำข้ามปีนะคะไปใช้เวลากับคนที่ตัวเองรักนะโอเคไหม ไปเจอกันใหม่ปีหน้านะคะขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีแล้วก็น่ารักกับทุกคนมากๆเลยเหมือนที่ทุกคนน่ารักกับหนมูมาโดยตลอดไปเจอกันใหม่แฮปปี้นิวยีย์สองพครับแฮปปี้นิวยีย์สวัสดีปีใหม่ครับบ๊ายบายมยว